สวัสดีกันอีกรอบค่ะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะ ทุเรียนหมอนทองจะเพาะเม็ดไว้ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ มาดูกันนะคะ รดน้ำต้นไม้ค่ะวันนี้ อันนี้ก็เป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ไม่ได้เจาะตูดค่ะ ไม่ได้เจาะตูดแก้ว นี่ก็มะม่วง ม่วงสามฤดู นี่ค่ะ บริเวณที่ทำงาน รถออกไปหมดแล้วค่ะ รอรถเข้าอยู่นะคะ อันนี้ก็รอสีนะคะ เนี่ยค่ะ รอสี เนี่ยค่ะ ที่ปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นกระถางแคนะคะ แต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า แคนานะคะ เมล็ดแคนา ตะไคร้งอกแล้วค่ะ จะเอาไปไว้ที่โคราช เอาไปปลูกที่โคราช คนชอบปลูกยังไงก็ปลูกเนาะพี่น้อง อุ้ย อะไรอะพ่อ ตกใจหมด คุณสามี มาดูอีกอันนึงนะคะ จะเป็นต้นน้อยหน่า เมล็ดน้อยหน่า แต่ว่าไม่รู้งอกหรือยัง นี่ค่ะ บริเวณที่อยู่อู่ใหญ่มาก แต่ว่าวันนี้รถว่างค่ะ รถว่าง อยู่กันสองตายาย สงสัยไม่งอกแล้วมั้งเนาะ น้อยหน่า เอาใส่แก้วไว้อะ ไม่รู้จะงอกหรือเปล่า ทักทายกันวันเสาร์ค่ะพี่น้อง สายๆ วันเสาร์ แถวนี้นกพิราบเยอะ ยังไม่งอกเลยค่ะ สงสัยลึกเกิน แต่ก็ไม่เป็นไร ชอบปลูกแบบนี้แหละค่ะ แล้วเป็นธรรมชาติดี มันจะมีไอ้ต้นอินทผลัมด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่า อันนี้สงสัยเป็นหญ้า เอาไว้ในนี้ มันฝน ช่วงนี้มันหน้าฝนนะคะ ที่ว่าปิดฝานี่ก็คือหนูเยอะ หนูเยอะมาก นี่ก็ขายนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ราคา 5,000 กันเองค่ะ เอาค่ะ จะเป็นหัวรถเยอะแยะเลย หัวรถเก่า เอาน้ำเหลือเอาใส่อันนี้ดีกว่า เนี่ย นกพิราบ นกพิราบเยอะมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ